เข้าไปเจาะมันกกที่สอง เข้าไปแล้ว นายพรานเพิ่น นี่กกแงนนี่ โอ้ กกบักใหญ่สูง คืนนี้เขามาเพิก หนูก็เลยพะว่าแนวใด ลุ้นเบิ่ง อยู่ทางในนี่สามหลาง มันสิหมานบ่แนวใด ทางในเวลาบ่ได้ใช้บ่ทางเข้านี่นะ
ฮะ
แถวทางเข้านี่บ่ได้ใช้บ่ใช่
เจ้าไหนบ่ได้ใช้นะ
สามหลางนะ อยู่หั่นหลางหนึ่งอะ อยู่หั่นน่ะ แม่นบ่ <coughs> หึ
บ่ได้ใช้นะ
บ่ เอาสามหลางใช้ใช้แน่ซะ เจ้าของลงกลับแล้ว ไป ไปยามผู้ก่อน สี่หลางเลย อยู่ชงนี่สามกันเลยวะ พอไอ้ชงนาบลาดอนโค้งนี่นะมีนะอุ้มนะ ไป พยายามเบิ่ง กะลาเพบลัมนะ <laughs> เหลือหลา <coughs> สามนี่ อยู่ทางพุ้นนี่ <coughs> มันสิได้อยู่บ่ หมานอยู่บ่มันนี่ <coughs> อยู่หม่องนี้บ่ มันใส่หม่องใด เออ เห็นยามกลับเบิ่ง <coughs> มันสิหมานบ่ คือว่ามันใส่ดอนนี้นะหมอนี่ โอ้ย บ่หัน <laughs> ยังคือเก่าอยู่ <laughs> โอ้โห มันเป็นอะไรเนาะ คนโกนหลายโพด คันคนบ่โกนหลายนี่ มีลุ้นอยู่ได้แท้นี่ วายกินมะแงน คนโกนหลาย บ่มีลุ้น หลางนะ บ่ถืก <laughs> เห็นจักหลางแล้วล่ะ ห่าน อยู่พี้นาทางเฮาพี้นาหมา อยู่ไสซะ โอ้ย ขี้งอปูป่าเฮาไปหาเด้ พอจื้อเชอะ อยู่หม่องนี้มาลาชัยนะ นอนอุ้มแทนนี้ หาเบิ่งดีๆ เขาจีกสานอยู่หลุม เสียงคนจีกสาน หาอยู่หากิน จีกสานพันหวาย หาเบิ่งคักเด้อ สวยเลย ออกจากนี้สิไปเบิ่งกกไฮ เขาว่านกกินหมากไฮ นี่นะ ดอนข้างมาลาดอนนั้นน่ะ บ่เห็นบ่ นั่นแหละต่อหน้าน่ะ คือว่าใช่นะ หั่นน่ะ เพราะว่าเชลาใช่อะนะ โอ้ย ครับ ไปหากะลับนำลูกชายก่อน มันใช่อยู่ทางไหน นี่ได้ลาเลย แถวนี้ได้ ลาใช่ได้นะ นี่ได้ แถวนี้ได้ นี่เงาไม้นี่ได้ พอเว้าใช่ได้ อันนี้นะ นี่ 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 นี่เห็นบ่ มันบ่ถืก เอ้ย หลงฮอดบ่อนใส่กะลับเจ้าของ เฮ้ย แล้วแต้มเดียว กะลับเก้าหลางดอนนี่ ลุบ <laughs> เกือบถิ่มกะลับอีก หากะลับก็บ่เห็น เจ้าของใส่กะลับก็บ่จื่อ นั่นนี่ ไป
แล้วไปเฮาย้ายไปใส่นี่
จักแล้ว ย้ายใส่ ก็เดี๋ยวเอาไปใส่พุ่นหมดละ
เอากู้หลัง
นี่ ไผจัก มองไหน รอเบิ่ง แถวใดบาดนี้ ทางในนี่บ่ แถวนี้บ่ มาลาเฮาใส่ในเติบบ่
บ่ ย้ายใส่หลังนั้นขึ้น
นั่นแหละ แถวใดซะ มองนี้บ่ ฮะ
ยังอยู่บ่อนเก่าพุ่นน่ะ
อยู่ไสบ่อนเก่า
บ่เฮาเลาะบ่ได้บิด บ่เฮาใส่เทิงเลย
เออ ไปเช็คกะลับเบิ่งก่อน เอ้า เฮากู้สองหลางเลยว่ะ กู้สองหลาง ใส่อยู่เทิงหั้นหลางหนึ่ง
ใส่นี่หลาง
หานี่หลางหนึ่ง ต้องมีบ่อนใส่ แม่นแถวโขนนี่บ่
โอ้ย
ไหนใส่ ฮะ บ่แม่น บ่แม่นนะมา แม่นบ่แถวนี่ล่ะ พอสลังเห็นมาเฮานี่ เวลาเฮาใส่นะ หากะลับ ไป โกดก็บ่ครบนะ เพราะว่าสิเวลาเฮาใส่แถวนี้หลางหนึ่ง มันจะใส่มองใด แล้วถิ่มกะลาบสิได้เด้บาดนี้ บ่เห็นหลางหนึ่งอีหลีได้ แถวนี้แหละ มาลุ้นเบิ่ง ใส่กะลาบเป็นหลงบาดนี้ บ่จื่อบ่อนใส่เฮแล้ว กำลังแถวคืนนี้นะ คืนนี้นะ เห็นแล้วนี่ โอ้ย ใหญ่อีหลีเด้อนี่ เกือบถิ่มทั้งหนูทั้งกะลาบ ว่าสิถ่ายเห็นสิ โอ้ย ไปบัดนี้ไปเบิ่งกกไฮอ่ะนี่ เบิ่งกกไฮจักหน่อยแล้วก็เมือ กกไฮเขาว่านกกินหมากไฮอะ ไปจอบเบิ่ง เอา เฮาจะดีสายกะลาบนะ จะนำมาคล้องคือนะ เอาไปยังห้อยไว้